วันพฤหัสบดีการงานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีสิ่งที่มุ่งหวังสิ่งที่ตั้งใจก็จะทำได้ดีมีผลงานที่ดีและเป็นที่ยอมรับกับคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยครับผู้หลักผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาเอ็นดูเราเป็นพิเศษในวันนี้ครับใครที่ต้องไปนำเสนองานคุยงานกับผู้หลักผู้ใหญ่เข้าวันนี้แหละครับจังหวะที่ดีเลยสำหรับคนวันพฤหัสบดีส่วนด้านการค้าขายนะครับค้าขายดีมีคนมาอุดหนุนเขาเป็นเขาเรียกว่าเป็นดาวมหาเสน่ห์ครับเกี่ยวข้องกับการใช้คำพูดคำจานะครับที่จะมีคนนิยมชมชอบมีคนเชื่อถือเรานะครับใครเปิดร้านค้าขายเจรจาติดต่อต่างๆเนี่ยจะมีคนเข้ามาอุดหนุนเรานะครับสินค้าของเราก็จะขายดีครับ การเงินนะครับหาเงินได้มากหาเงินได้คล่องแต่ยังไม่รู้จักประหยัดมัธยัสถ์นะครับวันนี้อาจจะสิ้นเปลืองนิดนึงนะสิ้นเปลืองไปกับการใช้จ่ายตามอำเภอใจนั่นเองเช่นอยากจะทำอะไรก็ตามอำเภอใจครับไม่คิดอะไรมากซื้อเลย ใช้เลยนะครับลักษณะนี้เป็นต้นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงต่างมีโอกาสเข้าไปเกี่ยวพันกับด้านการพนันการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับพยายามระงับนิดนึงครับเพราะว่าพวกนี้ไม่จีรังไม่ยั่งยืนและก็ไม่แน่นอนด้วยครับ มาที่เรื่องความรักครับ มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามค่อนข้างมากทั้งคนที่ยังโสดและคนที่มีแฟนครับวันนี้บอกแล้วมีดาวมหาเสน่ห์เข้ามานะครับคำพูดคำจาบุคลิกท่าทางลักษณะสง่าราศีเข้ามาเยือนแล้วนะครับในวันนี้ใครเห็นก็รักใครเห็นก็ชอบใครเห็นก็เมตตารักใคร่เอ็นดูครับ คนที่มีแฟนแล้วอาจจะมีปัญหานิดนึงเกี่ยวกับการหึงหวงนะนะครับหรือว่าเราอาจจะมีคนเข้ามาคุยด้วยมากนะครับทำให้คนรักของเราหึงหวงเราก็เป็นไปได้เหมือนกันครับคนที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์การพบเจอคนที่ถูกใจในวันนี้ด้วยครับ